ก่อนอื่นนะครับแฟนเพจท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะจะขายส่งรูปไปดูตาม ID LINE ด้านล่างนี้นะครับพี่พิมพ์ at sign ก่อนนะครับวันนี้นะครับมาแนะนำรูปหลวงปู่โต๊ะนะครับที่เล่นแท้เป็นสากลอีกหนึ่งรุ่นนะครับออกปี 10 นะครับ สร้างยุคเดียวกับสมเด็จฐานเกยนะครับก็จะมี เป็นรูปหลวงปู่โต๊ะนั่งแบบนี้แบบพิมพ์นี้นะครับโดยจะมี2ลักษณะนะครับก็คือซีเปียนะครับออกสีน้ำตาลนะครับแล้วก็ขาวดำนะครับ โดยจะมี ด้านหลังเนี่ยจะมีหมึกโตนะเห็นครับอันนี้เห็นลางๆแต่มีทั้งมีหมึกและไม่มีนะครับอย่างนี้ครับอันนี้มีลางๆเลยครับ ส่วนอันนี้เนี่ย คนสมัยก่อนบางทีชอบมาเอามาประกบกันนะครับอย่างนี้ประกบกันอย่างนี้ครับ ก็จะผิวของรูปภาพก็มีความเก่าและเป็นผิวประหลอดนะครับก็สร้างยุคเดียวกับสมเด็จฐานเกยนะครับ จำนวนสร้างไม่แน่ชัดนะครับแต่ไม่มากนะครับก็เป็นอีก รูปถ่ายขนาดประมาณ1นิ้วนะครับก็เป็นอีกรูปหนึ่งที่ สุดยอดมากนะครับวันนี้มาแนะนำให้แฟนเพจนะครับ อันนี้เข้ามาประกบกันครับผมสมัยโบราณมักชอบมาประกบกันนะครับ แต่ในนี้ ก็คือเป็นรูปเดี่ยวนะครับ มีทั้งที่มีหมึกโตนะและไม่มีหมึกโตนะนะครับก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับของปี 10 สร้างยุคฐานเกยมาแนะนำนะครับ สวัสดีครับ